ภารกิจพิชิตน้ำ ตอนที่ 1 มารู้จักสาเหตุน้ำท่วมกรุงเทพให้มากขึ้น เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าน้ำท่วมเป็นหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นกับกรุงเทพมาตั้งแต่อดีต และเจ้าปัญหาน้ำท่วมนี้ก็ได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝน หลายคนอาจเคยสงสัยและตั้งคำถามในใจว่า ปีนี้น้ำจะท่วมอีกไหม และเมื่อไหร่เราจะหลุดพ้นจากปัญหาน้ำท่วม ทำอย่างไรถึงจะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่ก่อนที่จะไปพบคำตอบ เราคงจะต้องเริ่มจากการทำความเข้าใจกับสภาพพื้นที่ของกรุงเทพ อันเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เราต้องเผชิญกับเจ้าปัญหาน้ำท่วมกันครับ กรุงเทพมีสภาพภูมิประเทศตั้งอยู่ในที่ราบลุ่ม ตอนปลายของแม่น้ำเจ้าพระยา หรือที่เราเรียกกันว่าพื้นที่ปลายน้ำ ซึ่งทำให้พื้นที่ของกรุงเทพมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมตะกอนปากแม่น้ำ หรือเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ และโดยกายภาพแล้ว กรุงเทพมีพื้นที่ลักษณะเป็นแอ่งกระทะ อีกทั้งภายในแต่ละพื้นที่ยังสูงต่ำไม่เท่ากัน คล้ายกับหลุมขนมครก เหตุนี้เองทำให้กรุงเทพเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ แต่สำหรับด้านการระบายน้ำแล้ว ลักษณะเช่นนี้ทำให้การระบายน้ำโดยธรรมชาติเป็นไปได้ยาก และทำให้เกิดปัญหาการท่วมขังในพื้นที่ต่างๆ คราวนี้เราลองมาทำความรู้จักกับตัวการปัญหาของน้ำท่วมและน้ำขังกันดีกว่าครับ น้ำเหนือ คือน้ำฝนที่ตกในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และมีบางส่วนไหลผ่านกรุงเทพเพื่อออกสู่อ่าวไทยต่อไป น้ำทุ่ง คือน้ำฝน หรือน้ำที่ใช้ในการเพาะปลูก ซึ่งไหลทะลักคันกั้นน้ำเข้ามาจากทางพื้นที่ด้านเหนือและด้านตะวันออกของเมือง น้ำทะเลหนุนสูง เกิดขึ้นตามปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง และมีผลต่อการระบายน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา และน้ำฝน จากฝนที่ตกลงมาในพื้นที่ โดยเฉพาะช่วงฤดูฝน ที่พายุหมุนเขตร้อนจะเคลื่อนเข้าใกล้กรุงเทพ ระหว่างเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมของทุกปี และอาจมีเพิ่มขึ้นตามความแปรปรวนของสภาพอากาศ นอกจากนี้ยังมีสาเหตุที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ ในอดีต กรุงเทพมีพื้นที่รองรับน้ำอยู่เป็นจำนวนมาก แต่เมื่อความเจริญเข้ามา พื้นที่เหล่านั้นถูกแทนที่ด้วยอาคาร บ้านเรือน และสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งไม่เพียงลดพื้นที่รับน้ำตามธรรมชาติ แต่ยังไปกีดขวางทางไหลของน้ำอีกด้วย นอกจากนี้การนำน้ำบาดาลมาใช้ในอดีตยังส่งผลให้พื้นดินเกิดการทรุดตัว อีกทั้งการรุกล้ำแม่น้ำคูคลอง รวมถึงการทิ้งขยะไม่เป็นที่ในชุมชน เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญให้ขยะจำนวนมากไปอุดตันท่อระบายน้ำและขัดขวางการทำงานของคูคลองและอุโมงค์ระบายน้ำจนส่งผลทำให้ประสิทธิภาพการระบายน้ำต่ำลง เมื่อเป็นแบบนี้แล้ว คุณคงกำลังสงสัยกันอยู่ใช่ไหมล่ะครับว่า เราจะมีวิธีการจัดการกับปัญหาต่างๆเหล่านี้อย่างไร ตอนต่อไปเราจะมาดูวิธีการจัดการปัญหาน้ำท่วมของกรุงเทพมหานครกันครับ